เอาโชว์เหนือชั้นกันอีกแล้ว เอาสิครับ เหนือชั้นไหมล่ะ ระบบเป็นไง เอาละเป็นไง ดูไม่ต้องจับเลยพวงมาลัยนี่ ไม่ต้องจับ ดูรถวิ่งอยู่นะ รถวิ่งอยู่นะอ่าพวงมาลัยไม่ต้องจับอยู่เหมือนเดิม อยู่เหมือนเดิมนะ รถวิ่งไป วิ่งไปเป็นไง วิ่งอยู่นะ เป็นไง ระบบทุกวันนี้ทำมาดีจริงๆเออโธ่ระดับไหนแล้ว ดูวิ่งไป วิ่งไปเรื่อยๆ เห็นไหมพวงมาลัยไม่ต้องจับ นี่เดี๋ยวดูทางโค้ง ดูทางโค้งนี่ทางโค้งนะ ทางโค้งนะ เห็นป้ายโค้งไหม ทางโค้ง เป็นไง พวงมาลัยไม่แตะ อ่า อ่า ดู อ่า ดู ทางโค้ง เป็นไง เป็นไง สุดยอด โอ้โห น่า เป็นไงล่ะ นะโถเอ้ย เออ